เอายินดีกับโยธินป้องกันแชมป์ได้สำเร็จนะเป็นสมัยที่เท่าไหร่เนี่ย
ครับ สมัยที่สองครับครั้งที่ครั้งแรกครับป้องกันครั้งแรกครับ
สมัย อันนี้คือป้องกันครั้งแรกนะ
ครับ
เป็นไงบ้างตอนเช้ารู้รู้ข่าว ที่ชัยรากเขาทำน้ำหนักไม่ได้ตอนนั้น
ก็ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสอะไรครับ
หนักใจไหม หนักหนักเราหนักหนักใจไหมเพราะว่า
เพราะว่า
ปอนด์จุดเอ่อหนึ่งจุดเจ็ดนะ
ถามว่าหนักใจไหมมีบ้างครับ แต่ว่าผมผมตั้งใจที่จะต่อยครับ
อืม
เพราะว่ารอบก่อนที่ที่ถอนมาครับแล้วก็มี เอฟ ซี จาก ทั่วทุกมุมโลกที่เข้ามาเขาเข้ามาเขาตั้งใจมามาเชียร์ผมเนี่ยผมก็รู้สึกแบบเสียใจที่เขาแบบเสียค่าตั๋วมาแพงๆเพื่อจะมาดูเรา
ครับ
แล้วรายการมันมันถอน
อืม
แล้วก็ครั้งนี้อีก ถ้าถามว่าถ้าผมผมไม่ชกได้ไหมก็มันอยู่ที่ผมผมไม่ชกก็ได้
ครับ
เพราะว่าเพราะแต่แต่ครั้งนี้คือคือผมตั้งใจที่จะชก ผมจะแบกห้าปอนด์ผมก็ผมก็ต้องชกไฟต์นี้เพราะว่า
อืม อ๋อ
ผมตั้งใจที่จะชก
อืม วันนี้มาเพื่อเพื่อแฟนคลับ
ใช่ครับ
จริงๆเลย
ใช่ครับ
แล้วเกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างเออ เหมือนเหมือนกับว่า คะแนนเนี่ยมัน ท็อปเลยใช่ไหมวันนี้ห้ายกเนี่ย
ครับก็ก็ห่าง เพราะว่ารู้สึกว่าเราเราเร็วกว่าเขา
อืม
เรามีความคล่องตัวกว่าเขา
ครับมั่นใจช่วงช่วงช่วงยกไหนที่ว่าเรามั่นใจว่าสบายใจแล้ว
หมดสองยกก็ก็มั่นใจไปเยอะแล้วครับ ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์มั่นใจแล้วครับ
อ๋อแค่สองยกนี่มั่นใจแล้วเหรอ
เพราะว่าผมชนะสองยกแล้วครับ
เออเออ
สามสี่ห้าผมต้องมีที่สักยกหนึ่งที่ผมต้องชนะอีกยกหนึ่ง ผมผมมั่นใจอย่างนั้นครับ
อ๋อ มีมีมียกไหนที่เรากังวลไหมหรือว่าเราหนักใจไหมมีไหม
ไม่มีไม่มีครับไม่มี
สามยกสุดท้ายไม่มีเหรอ
มีมีแค่ยกแรกที่กังวลกังวลนิดนึงครับ แต่พอปล่อยปล่อยตัวไปสักสักแป๊บแป๊บหนึ่งก็ ก็เริ่มมั่นใจแล้วเพราะว่าดูดูจากความความคล่องตัวของเราดีกว่าเขารวดเร็วกว่าเขาครับ
อ่า ยกไหนที่ว่าเราบอกว่าเราเจ็บขาจนจนแทบจะ
เจ็บตั้งแต่ยกสองแล้วครับหมดยกสี่แทบจะเดินไม่ได้แล้วครับ
จะเตะไม่ได้ เลอ
ยกห้าแค่แค่เตะแค่ป้องกันตัวเฉยๆครับไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้เตะออกไปเต็มแรงแค่เตะแบบพอป้องกันตัวเพราะว่ามันมันมันโดนแล้วมันกระทบแล้วมันปวดมันปวดครับ
ยกสองเนี่ยที่เราบอกว่าเจ็บขาแต่ว่ามันเหลืออีกสามยกเนี่ย เรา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  เราเราคิดว่ามันมันจะมีมีผลต่อการชกไหมแบบหมายถึงว่า เราออกแข้งหรือเตะไม่ได้เนี่ย
ก็ถามว่ามีผลไหมก็ ถามว่าช่วงนั้นเจ็บไหมเจ็บก็เริ่มเจ็บแล้วแต่ว่ายังยังไม่ได้เยอะที่สุด
อืม
ก็ยังพอเตะได้เจ็บแต่ยังไม่ได้เยอะที่สุด
ครับ
ก็เริ่มเริ่มมีอาการเจ็บแล้ว
อืม
แล้ววันนี้เป็นไงบ้างครับพอใจกับฟอร์มการชกตัวเองหรือเปล่าครับ
ครับพอใจครับพอใจพอใจในทีมมากกว่าไฟต์นี้
อืม
ถามว่าพอใจกับตัวเองไหมก็พอใจแต่ว่าพอใจกับทีมมากกว่า เพราะว่า ทีมทุกๆคนคือคือช่วยผมมากไฟต์นี้ครับ
ครับ
แล้วก็ทั้งพ่อเลียมนะครับ
ครับ
แล้วก็พี่ๆในค่ายครับผลักดันผมผลักดันผมมากในไฟต์นี้เพราะว่า แกอยากให้ผมป้องกันแชมป์นะครับแต่ส่วนตัวผมผมรู้สึกแบบไม่ได้ป้องกันแล้วผมไม่มีเป้าหมายที่ท้าทายแล้ว
อืม
แต่คือลูกพี่อยากอยากให้ผมป้องกัน
อืม
คือเป็นเป็นความท้าทายของผม แล้วก็ไฟต์ที่แล้วผมผมต่อยรู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่แล้วก็ผมหยุดนาน แล้วก็ไฟต์นี้ผมรู้สึกว่า ผมอยากพิสูจน์ตัวเองว่าผมยังทำได้อยู่ ผมก็เลยผลักดันตัวเอง แล้วก็มีพ่อเลี้ยงที่ support แล้วก็ ผลักดันผม แล้วก็ทีมผมที่ช่วยผลักดันผมแบบ ต้องชนะต้องป้องกันให้ได้ในไฟต์นี้ครับ
ครับแล้วเป้าหมายต่อไปของโยธินนี่วางไว้ยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ยังไม่มีครับ ตอนนี้ยังไม่มีเป้าหมายอะไรครับ ตอนนี้อยู่ที่เอ่อทางต้นสังกัดครับ ผมได้เสมอครับตอนนี้ครับ
แล้วแล้วโยธินมองแล้วเนี่ยนะครับในรุ่น ร้อยยี่สิบหก ปอนด์หรือว่าเฟเธอร์เนี่ย เรายังมีใครที่เรา เราคิดว่ายังอยากจะชกหรือว่าเราคือเป็นเป็นนักชกที่เหมาะที่จะต่อยกับเราบ้าง
ก็ในเวทร้อยยี่สิบหกผมก็ชกได้ทุกคนนะครับ ชกได้ทุกคน อยู่ที่ทางต้นสังกัดดีกว่าครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้เกี่ยงคู่ชกครับ
ครับแล้วพูดถึงชายล่าครับโยธิน
ครับ
น้องวันนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงจากสามไฟที่เราเคยต่อยมาไหม
ก็น่าจะมีจากผลน้องลดน้ำหนักเยอะครับ คิดว่านะครับทำให้
อืม
เอ่อระบบหายใจน้องเหนื่อยเร็ว แล้วก็ทำให้น้องช้าฟื้นตัวได้ช้า ใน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 ความรู้สึกของผมนะครับ แต่ผมไม่รู้ แต่ว่าผมรู้สึกว่าน้องรู้สึกเริ่มช้า ช้ากว่าทุกๆไฟท์ที่ต่อยกันมา ไม่รู้ว่าเป็นเป็นเพราะการลดน้ำหนักของน้อง หรือว่าเป็นเพราะการแก้ทางของเรามาด้วย
ครับ พี่ใหญ่มีอะไรไหม
น้ำหนักนี้ เป็นไงบ้าง เราอ่ะ
พอดีสบายๆของผมครับ
ก็ก็สามารถที่จะป้องกัน ได้เรื่อยๆใช่ไหม
ครับใช่ครับ
มีไหมในใจในใจ ในใจเราอยากจะพิสูจน์กับใครอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่มีครับไม่มีครับ
คือตอนนี้
ถามถามถามพี่เลียมนะครับวันนี้พอใจกับฟอร์มของโยธิน
ครับ
มากน้อยขนาดไหนครับ
ครับ ก่อนอื่นผมก็มีความ
บนงานอะไร งานอะไร
กระหายเหมือนอยากจะกระตุ้นให้น้องน้องเขาก็เหมือนอยากอยากจะ ท้อแท้นิดนึงแต่ผมก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ผมก็คอยผลักดันให้น้องมาตื่นเช้ามาผมตื่นตั้งแต่ เจ็ดโมงเพื่อที่จะมาดูน้อง แต่ว่าผมไม่ได้ช่วยอะไรหรอกครับ เพียงแต่ว่ามาให้เป็นกำลังใจให้น้องว่าให้น้องไม่มีกำลังใจว่าซ้อมให้ดี ต้องขอบคุณจารย์ออฟที่เขาเคี่ยวเข็นแล้วก็ ดูแลอย่างดีครับ แล้วก็ทีมงานทุกๆคนเขาเอาใจให้เต็มร้อยทุกคนครับ ที่จะช่วยพี่ชายของเขา
แล้วพี่เลียมมองเอ่อวางอนาคตของโยธินไว้ยังไงบ้าง
ครับ ก็ยังไม่มีจุดหมายอะครับ แล้วแต่น้องเขาจะ อ่า ทำได้แต่ว่าเป็นเพียงแต่ว่าก็อยากให้น้องเขาอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ ก็คงได้อีกไม่นานสองสามไฟต์หรือยังไงครับ
อืม
ก็อายุเขาก็พอควรที่จะเขา แต่ว่าในความคิดของผม ผมก็คิดว่าที่เขาต้องแขวนนวมอ่ะไม่ใช่ว่าเพราะการหมดสภาพเข้าใจไหมครับ ก็คือ แขวนแบบที่เป็นยังมีชื่อเสียงยังเป็นคนวีรบุรุษอยู่ ผมไม่อยากให้น้องเขาแบบหมดสภาพแล้วผมมาขอแล้วก็มาไหว้ เซียนมงเซียนมวยก็คงคงไม่ไม่อยากให้เป็นเช่นนั้นครับ
ครับถามโยธินอีกทีหนึ่ง ตอนนี้เรามีอะไรอย่างถ้าพี่เลียมบอกว่าตอนนี้ก็คือมันเหมือนกับว่าเราใกล้จะ เข้าเส้นชัยละ
ครับ
ยังมีอะไรที่เรายังอยากจะทำเพื่อที่จะเหมือนกับว่า ให้แฟนมวยจำชื่อเราไป อีกนาน
ก็ ตอนนี้เป้าหมายไม่มีครับไม่มีความท้าทายอะไรครับก็อาจจะป้องแชมป์กันแชมป์ไปถ้าเกิดไฟต์หน้าชนะอีกก็อาจจะป้องอีกอะไรเงี้ย นะครับผมก็ สักสองสามไฟต์ประมาณนี้ก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะจะพักเพราะว่า ก็ผมไม่ได้หมดสภาพเพราะว่าผมอยากพักแต่ผม พักเพราะว่าผมต้องรักษาร่างกายผมเพื่ออนาคตของผมด้วย เพราะว่าผมไม่ได้ผมไม่ได้แบบ ทิ้งร่างกายไปเลยเพราะว่าร่างกายผมต่อยห้ายกผมยังต่อยได้สบายผมผมเพราะว่าผมไม่ได้เกเรผมไม่ได้ดื่มผมไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะ
อืม
ครับ
เพราะว่าที่ผมพักคือผมอยาก save ร่างกายในตัวผมมากกว่าเพราะว่าผมผมอยู่กับมวยไทยมานานแล้ว
โย
แล้วตอนนี้ร่างกายมีบาดเจ็บอะไรตรงไหนมีรบกวนอยู่หรือเปล่า
ไม่มีแล้วครับไม่มีแล้วไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
โยธินอายุเท่าไหร่แล้วตอนนี้
สามสิบสามจะสามสิบสี่แล้วครับ
สามสิบสามสามสี่แต่ดูแต่ดูการชกวันนี้ก็ยัง
ยังน่าจะไปได้อยู่
ยังเออยังยังแบบยังเปี้ยอยู่เลย
ใช่ครับเพราะว่าร่างกายผมยังดีผมบอกว่าร่างกายผมผมยังดีร่างกายผมไม่ได้เสียอะไร
เออ ครับผม
แค่ที่ผมอยากพักคือผมเพื่ออยากพักเพื่ออนาคตของผม
อ๋อ
เผื่อผมแก่ตัวไปถ้าผมต่อยเยอะไปก็อาจจะไม่ดีต่อต่อร่างกายของผมด้วย นะครับ
ครับวางวางแผนในอนาคตถ้าสมมุติว่าเราเราแขวนนวมเนี่ยเราเราจะไปทำอะไรหรืออะไรยังไง
ผมก็จะอยู่ช่วยพ่อเหลี่ยมครับ จนกว่าพ่อเหลี่ยมแกจะ
ก็
แกจะหยุด
นั่นก็คือเป็นครูมวยให้กับค่ายเอเบกรุ๊ปตอนนี้เราก็เป็นอย่างตอนนี้เราชกมวยด้วยก็ยังเป็นครูมวยด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับผม
ยังเป็นที่ปรึกษายังเป็นคนที่ดูดูน้องๆอยู่ครับเป็นเยี่ยงอย่างให้น้องๆได้ได้ทำตาม
อืม ครับผม อ๋อ อืม อ๋อครับผมครับผมครับ
ถามพี่ออฟนิดนึง
ครับ
ไฟนี้โยธินซ้อมหนักขนาดไหน
ก็ ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ เพราะว่า ผมก็กับ น้องๆที่ค่ายครับกับ ก็ช่วยกันอยากให้กำลังใจโยธินนะครับ เพราะว่าหนึ่งกำลังใจคือมันเป็น super fight ด้วย เงินรางวัลมันก็เยอะนะครับ เราก็อยากให้เด็กมัน ชนะมาป้องกันแชมป์ได้มีเงินก้อนไว้ติดถุงนะครับ เพราะว่าอนาคตมันอาจจะไม่แน่ เพราะไฟต์นี้เราตั้งใจทุกอย่าง แม้จะเสียเปรียบน้ำหนัก เราก็ต้องชก เพื่อที่จะเรา อยากพิสูจน์ให้ให้น้องมันพิสูจน์ว่าร่างกาย ผมก็มองว่าเด็กมันร่างกายยังพอพอต่อยไปเรื่อยๆได้นะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เจอพวกที่แบบเคี่ยวเข็นจริงๆนะจริง ๆ คิดว่าเรายังยืนยืนได้นะครับในในรุ่นนี้นะครับ แต่อนาคต ก็ขึ้นอยู่กับน้องนะครับ เพราะว่าน้องเขาอายุเยอะ ถ้าไฟต์หน้าอาจจะป้องกันแชมป์ถ้าป้องกันแชมป์ได้ก็อาจจะป้องไปเรื่อยๆนะครับ
อืม
จนกว่าจะจะบางที จนกว่าร่างกายไม่ไหวนะครับ ถ้ามันป้องกันได้ไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็เด็กมันตั้งใจครับวันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
พี่อ๊อฟถามอีกนิดนึงว่าเอ่อย้อนอีกนิดนึงว่าก่อนชกเนี่ยมีมีแผนในในใจเราไหมว่าเราอยากจะให้โยธินน่ะน็อกเพื่อที่จะเอ่อได้เงินโบนัสห้าแสน
คือก่อนชกเนี่ย
ล้านหนึ่งล้านหนึ่ง
ล้านเป็นรวมเป็นล้านหนึ่งเนี่ย
ความหวังความหวังเนี่ยก็ก็มีครับ
เออ
แต่ ถ้า แบบ ต่อยกันมาสามสี่ทีเนี่ย เราเราโอกาสน็อกเขายากครับเพราะว่าเขาก็
อืม
มันมันมันไม่ใช่เรื่องง่าย
เหนียว ไม่ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปน็อกชายด้า
อืม
ละละอายุอานามเราก็เริ่มโรยลา
อืม
เราอายุเยอะเขาอายุยังยังหนุ่ม เราไม่ได้หวังถึงน็อกแค่หวังว่าทำให้ดีที่สุดครับ
ครับผมผมโอเค
ถ้าพูดถึงอย่างในเมืองไทยฮะก็ดูเหมือนความท้าทายมันจะลดน้อยลงไปแล้ว
ครับ
อันนี้มีมีคิดไหมครับจะไปต่อยต่างประเทศอะไรประมาณนี้
ไม่มีครับไม่มี
เพราะอะไรครับ
ไม่มีแผนไม่มีแผนจะไปครับ ถ้ามีแผนก็มีแค่
เอ่ออีกอีกอย่างนะครับ เดี๋ยวผมจะขอพูดก็คือ
สัมมนา
อืม
อยากจะช่วยราชดำเนิน อยากจะอยู่กับ อาร์ ดับเบิลยู เอส ตลอดไป แล้วก็อยากจะขอบคุณพี่หมายที่ช่วยผลักดันแล้วก็ดูแลแล้วก็มีความรักต่อค่ายมวย เอฟ เอ Group
อืมอืม ครับผม
ท้ายสุดโยธินอยากฝากอะไรถึงแฟนๆที่คอยช่วยเชียร์เราบ้าง
ก็ อ่า เอฟ ซี ผมนะครับมี อย่าว่าแค่ทั่วประเทศต้องแบบทั่วโลกเลยก็ได้นะครับผมก็
ทั่วโลก
ถามว่าทำไมผมถึงอยากฝากแฟนมวยเพราะว่าในทุกๆไฟท์ที่ผมต่อยเนี่ย ผมจะตั้งใจซ้อมทุกๆไฟท์ในทุกๆไฟท์เลย ผมจะไม่เคยแบบขี้เกียจซ้อมผมไม่เคยขี้เกียจไม่มีไม่มีใครได้บังคับผมพ่อเลี้ยงไม่ได้บังคับจานออฟไม่ได้บังคับ
พี่พี่อ้อรอแป๊บนึงครับพี่อ้อ
แค่ผมผมควบคุมตัวผมเอง
พี่อ้อ
ผมต้องตั้งใจซ้อมเองผมมีวินัยในตัวผมเองผมซ้อมผมเองจานออฟก็มีหน้าที่ จับเป้าแก้ทางน้องในค่ายเทรนเนอร์ในค่ายก็ช่วยแก้ทางให้ผมแค่นั้น
พี่พี่พี่อ้อรอแป๊บนึงครับผมสัมภาษณ์นักข่าวอยู่ครับ
ไม่มีไม่มีใคร
ครับ
ช่วยผมมากส่วนมากผมช่วยตัวผมเองมากกว่าเพราะว่าผมผลักดันตัวผมเอง เพื่อเพื่ออะไรเพื่อ ทุกๆครั้งที่ผมต่อยครับคือ เอฟ ซี แฟนคลับผมมาเยอะมากครับเยอะเยอะมากแล้วก็ แพ้ชนะนี่มันเป็นเรื่องของเกมกีฬาอยู่แล้วผมไม่ได้ซีเรียสตัวนี้แต่แต่ผมอยากให้คนที่มาดูผมอะภูมิใจในตัวผมว่าที่เขาต่อยดีนะแพ้เพราะอย่างนี้อ๋อชนะเพราะอย่างนี้ไม่ใช่ว่าอ๋อแพ้เพราะไม่มีแรงแพ้ไม่มีสภาพแพ้โดนเด็กยำอะไรประมาณนี้ผมผมไม่อยากให้มีคำนี้ครับผมก็เลยในแต่ละไฟท์ผมก็เลยแบบ ตั้งใจในทุกๆไฟท์ผมตั้งใจทุกๆไฟท์เพื่อที่จะให้ เอฟ ซี ผมที่มารอดูผมเนี่ยเขาภูมิใจในตัวผม
มาพี่เรียมหน่อยนึงครับอ่ะ
ครับ พี่เดียมมีอะไรฝากแฟน
พี่เรียม
ครับก็ไม่มีอะไรฝากครับ แต่ในเนี้ย ที่ความสำเร็จของโยธินแล้วก็เด็กๆในค่ายเนี่ยครับ จะขาดไม่ได้ก็คือพี่ต๋องเป็นลูกพี่ใหญ่ที่คอย
อืม
support แล้วก็คอยให้คำปรึกษาและให้กำลังใจทุกๆอย่าง ถ้าไม่มีพี่ต๋อง ค่ายมวย เอฟ เอ Group ทุกวันนี้คงไม่ได้ยืนหยัดอยู่ใน ในใน
ๆวงการมวย
ครับในทุกๆอ่าทั้งทั้งทั่วโลกทั้งทั้งประเทศไทยนะครับ
ครับ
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 อ่าโอเค
พี่อ๊อฟนะครับฝาก ถึงแฟนคลับของโยธินหน่อย
ก็ฝาก ให้แฟนมวยนะครับเป็นกำลังใจให้ค่ายมวย เอฟ เอ Group พวกเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับผม แล้วก็น้องๆทุกคนนะครับจะช่วยกันสร้างผลงานให้ดีที่สุดนะครับเท่าที่เราจะทำได้นะครับเป็นกำลังใจให้เราให้เราสู้ต่อไปนะครับก็ฝากแฟนๆมวยติดตามค่ายมวย เอฟ เอ Group ด้วยครับผม
โอเค
วันนี้ขอบคุณพี่เลียมโยธินแล้วก็พี่ออฟมากนะครับขอบคุณมาก
ครับผมสวัสดีครับ
โอเค
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ต้องฉีกลง